สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลาในนาฬิการุ่นนี้เลย GAX-100 ครับเอาเรามาดูรหัสกัน นี่ เจ้า GAX-100 นะครับนาฬิการุ่นนี้จริงๆแล้วเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบนะเดี๋ยวให้ดูนาฬิกาก่อน นาฬิการุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบมากเพราะว่าเขาออกแบบดีมากนี่เป็นของซีรีส์ G-Line นะครับการออกแบบของเขาก็ดีการดูเวลาก็ดูง่ายครับแล้วก็ที่สำคัญนะ รุ่นนี้สามารถบอกในเรื่องของอุณหภูมิได้สามารถบอกในส่วนของพระจันทร์น้ำขึ้นน้ำลงได้นะครับแล้วที่สำคัญราคาไม่แพงเลยนะราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินนะฮะที่เล่นกันไม่เกินประมาณ 3,400 ถึง 3,900 นะครับแล้วแต่สีแล้วแต่แบบแต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันน่าสงสารมากเลยสำหรับนาฬิการุ่นนี้คือ ไม่เป็นที่นิยมไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับแต่ถ้าถามผมผมชอบนะเพื่อนๆดูสิ ตัวเลขก็ค่อนข้างใหญ่นะครับตัวเลข marker ด้านข้างตัวเข็มก็ค่อนข้างใหญ่คือมันดูเวลาได้ง่ายตัวในส่วนของดิจิตอลครับก็ใหญ่หมดเลยคือมันทำออกมาใช้งานสะดวกจริงๆนะฮะแล้วไฟให้ดูไฟ ให้ดูสีไฟนะครับ นี่เป็นไฟสีส้มด้วย สวยสวยมากเลยอะนะครับเสียดายรุ่นนี้เป็นไม่ค่อยเกิดผมบอกแล้วไม่เกิดเสียดายมากนะครับแต่ก็มีคนถามเข้ามาเพราะว่ารุ่นนี้ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนเนื่องจากอาจจะว่าที่มันไม่เกิดเนี่ย คนรู้จักน้อยด้วยแหละผมคิดอย่างนั้นนะโอเคก็เกริ่นให้ฟังแล้วว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับคราวนี้มาดูวิธีการตั้งเวลากันทั้งเข็มแล้วก็ดิจิตอลเลยนะครับเอาล่ะมาดูกัน ก่อนที่เราจะไปสู่ของการตั้งในเรื่องของการตั้งเข็มนะสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือการตั้งเวลานาฬิกา G-Shock เนี่ย สังเกตดีๆครับในทุกๆคลิปอย่างที่ผมย้ำครับคือ มันจะตั้งเวลาเหมือนกันหมดไม่แตกต่างกันการกดทำ H-set ก็เหมือนกันหมดไม่แตกต่างกันดังนั้นครับ ถ้าใครไม่ได้ดูใช้รุ่นที่ผมไม่ได้สอนนะก็สามารถดูคลิปนี้ได้ผมขอย้ำนะครับเอาล่ะมาดูปุ่มสำคัญก่อนปุ่มสำคัญปุ่มแรกครับอยู่ที่ปุ่มซ้ายบนหรือปุ่ม adjust ถ้าเรากดปุ่มซ้ายบน1ครั้งเบาๆด้านล่างมันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะตอนนี้เข็มมันบังเรียกดิจิตอลอยู่เดี๋ยวขอซูมแบบชัดๆนะครับนี่ 12.2.13 นะเห็นไหม12 มันจะมีจุด2จุดอยู่เห็นไหมครับถ้ามี 12.2 จุด โทษทีต้องบอกว่าถ้ามีจุด2จุดแบบนี้นั่นคือเวลาในปัจจุบันนะครับนี่คือเวลาในปัจจุบันถ้าเรากดปุ่มซ้ายบน1ครั้งครับ มันจะมีแค่จุดจุดเดียวเห็นไหมฮะจุดตรงนี้จุดเดียวถ้าจุดเดียวแบบนี้คือการแสดงในส่วนของเดือนแล้วก็วันที่ เดือนแล้วก็วันที่นะครับ ให้รู้ปุ่มซ้ายบนก่อนว่ามีหน้าที่ในการเปลี่ยนหน้าจอนะครับให้รู้ก่อนนะครับตรงนี้เราจะแก้เวลาใช่ไหมเราก็กดให้เป็นในส่วนของ2จุดก็คือในส่วนของเวลาปัจจุบันนั่นเองนะครับปุ่มอีกปุ่มหนึ่งที่สำคัญมากคือปุ่มซ้ายล่าง เจ้าปุ่มซ้ายล่างเนี่ยจะมีหน้าที่ในการไปที่โหมดต่างๆและการตั้งเวลาครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องตั้งเวลาในหน้าแรกของนาฬิกาอย่างเดียวเท่านั้นหรือหน้าที่ผมชอบเรียกว่าหน้า home นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษตัวตรงๆก็คือ time keeper mode นะครับ time keeping mode นะครับแต่ผมขอเรียกว่าหน้า home แล้วกันเรียกสั้นๆนะครับวิธีการเข้าหน้า home นาฬิการุ่นนี้ก็เพียงแค่กดปุ่มซ้ายล่างไปเรื่อยๆให้ดังติดสูงๆ เห็นไหมเสียงสุดท้ายจะไม่เหมือนใครจะมีเสียงดังติ๊ดสูงๆเลยเอาใหม่อีกรอบหนึ่งฟังอีกรอบนะครับ ให้เป็นเสียงนี้ติ๊ดสูงๆนะครับแปลว่าเราได้อยู่หน้าแรกของนาฬิกาเรียบร้อยแล้วเอาล่ะคราวนี้เรามาเข้าสู่การตั้งเวลากันดีกว่านะ โอเคตรงละ ในการตั้งเวลานั้นเพียงแค่เรากดปุ่มซ้ายบนนะครับค้างไว้ 3-4 วินาทีเท่านั้น เพื่อเข้าสู่การตั้งค่านะครับ 3-4 วินาที 1 2 3ประมาณ 3 วินาทีนะครับมันจะดังติ๊ดนะครับแล้วมันจะขึ้นคำว่าภาษาอังกฤษด้านบน ก็คือชื่อเมืองหลวงของแต่ละประเทศนั่นเองและมีข้างล่างเขียนคำว่าเซตนะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็นคำว่าโตเกียวนะครับเมืองหลวงประเทศญี่ปุ่นนะ ง่ายมากเลยในการเข้าสู่ประเทศเวลาประเทศไทย ให้กดปุ่มขวาบนนะครับขวาบนจะมีหน้าที่ในการเลื่อนนะครับขวาล่างก็มีหน้าที่ในการเลื่อนให้กดขวาบน ประมาณ 6 ครั้งเอาละมาดูกัน 1 2 3 4 5 6พอ 6 เสร็จมันจะขึ้นคำว่า BKK BKK คือ Bangkok ประเทศไทย จำเป็นมากๆนะครับเราจะต้องดูเวลาประเทศไทยก่อนอันนี้คือสิ่งแรกต่อมาเมื่อเราได้เวลาตามที่เราต้องการแล้วให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนแล้วก็ในส่วนของ DST ก็จะกระพริบนะครับจะเลื่อนไปสู่ในส่วนของ DST DST ตรงนี้คือ Day Saving Time ประเทศไทยไม่ใช้จะต้องเป็น off ย้ำนะครับว่าประเทศไทยจะต้องเป็น off สมมุติของหลายๆคนเพื่อนๆสังเกตนะเดี๋ยวผมจะกดปุ่มขวาล่างนะขวาล่างเนี่ยมีหน้าที่ในการเปลี่ยน พอผมกดปุ่มขวาล่าง1ครั้ง ตัวเลขด้านล่างจะเพิ่มขึ้นนะพอเป็น on เสร็จจะเพิ่มขึ้น1ชั่วโมง ดูนะครับผมกดให้ดูอีกครั้งนะ off จะถอยหลังไป1ชั่วโมง on จะบวกมาอีก1ชั่วโมงตรงนี้ให้เป็น off ไว้ครับประเทศไทยไม่ใช้นะครับให้เป็น off นะครับนี่ให้ตัวเลขเป็นค่าปกตินะครับจากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของ 12H หลายๆคนอาจจะเป็น 24H แต่ขออธิบายนิดนึง 12H คืออะไร 24H คืออะไร 12H คือการดูเวลาเป็นแบบ 12 ชั่วโมง ตัวเลขชั่วโมงจะวิ่งเพียงแค่1ถึง12 แต่ถ้าเรากดปุ่มขวาล่าง1ครั้ง 24 ชั่วโมง เห็นไหมเมื่อกี้เป็นเลข 10 ใช่ไหมมันเปลี่ยนเป็น 22 ละ การแสดงเวลาเป็นแบบ 24 ชั่วโมง คือจะแสดงเวลาจาก 0 ถึง 23 นะครับ ตรงนี้ขอแนะนำให้เป็น 24 อย่างที่บอกครับว่าขวาล่างมีหน้าที่ในการเปลี่ยน เห็นไหม ให้เป็น 24H ไว้นะครับ จากนั้นกดปุ่มซ้ายล่างนะครับ เพื่อเลื่อน มันก็จะกระพริบในส่วนของวินาที ในส่วนของวินาทีผมไม่แนะนำให้แก้ครับ ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของตัวเลขชั่วโมง นี่คือหน่วยชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เวลาของผมในมือถือนะเท่าที่ในนาฬิกาของผมนะครับ เป็นเวลา 17:07 น.
17 นาฬิกา7นาทีนะครับ แต่ตัวนี้เป็น 22 นาฬิกา ปุ่มขวาบนนะครับ จะมีหน้าที่ในการลบตัวเลข ปุ่มขวาล่างจะมีหน้าที่ในการเพิ่มตัวเลข เราจะต้องเปลี่ยน 22 ให้เป็น 17 เราก็กดปุ่มขวาบน เพื่อเปลี่ยนเพื่อลบตัวเลขนะครับ ให้ไปที่ 17 1 2 3 4 5ประมาณ 5 ครั้ง กดปุ่มขวาบน 5 ครั้งก็จะกลับมาที่ 17 เห็นไหมฮะ ขวาบนมีหน้าที่ในการลบตัวเลข ขวาล่างมีหน้าที่ในการเพิ่มตัวเลขกดให้ดูเห็นไหมฮะ เพิ่มตัวเลข ลดตัวเลข โอเค ตอนนี้ 17 ถูกต้องแล้วนะ ให้กดปุ่มซ้ายล่างครับเพื่อเลื่อน มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของนาทีนะครับ พอดีเข็มมันบังแต่ไม่เป็นไร นาทีนะครับ ตอนนี้นาฬิกาของผมเป็นเวลา 17 นาฬิกากับ8นาทีนะครับ ก็ตัวเลขก็เกินมาอยู่ดี ก็กดปุ่มขวาบนเพื่อลบหรือลดตัวเลขไปที่เลขที่8เลข8นะครับ 08 ก็กดเข้าไปเลย 08 โอเค 17:08 เป็นเวลาตามที่ผมต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อน มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของปี ถ้าปีถูกแล้วให้เลื่อนโดยการกดปุ่มซ้ายล่าง แต่ถ้าผิดอย่างที่บอกครับ ขวาบนมีหน้าที่ลบหรือลดตัวเลข ขวาล่างมีหน้าที่ในการบวกหรือเพิ่มตัวเลข อันนี้ไม่ต้องทำอะไรละ เรียบร้อยแล้วนะครับ ปีถูกแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายล่าง1ครั้ง มันก็จะเข้าไปในส่วนของเดือน เดือนนี้เดือน 10 ใช่หรือไม่ ผิด เดือนนี้เป็นเดือน 7 นะครับ ก็ต้องกดขวาบนเพื่อลบตัวเลข ให้ไปที่ 7 เรียบร้อย เดือน 7 ถูกต้องแล้ว จากนั้นครับให้กดปุ่มซ้ายล่างครับเพื่อเลื่อน มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของวันที่ครับ วันนี้วันที่ 14 นะครับพรุ่งนี้วันนี้วันที่ 14 นะครับ ก็เป็นการลบตัวเลขอีกแล้ว ก็กดปุ่มขวาบนเพื่อลบตัวเลข ไปที่ 14 ถูกต้องแล้วนะครับ อย่างที่บอกย้ำอีกครั้ง ขวาบนมีหน้าที่ในการลบหรือลดตัวเลข ขวาล่างมีหน้าที่ในการบวกหรือเพิ่มตัวเลขนะครับ ตอนนี้แต่ตรงนี้มันถูกต้องละ ผมไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ ให้กดปุ่มซ้ายล่าง 1 ครั้ง เพื่อเลื่อนไปโหมดถัดไปครับ คราวนี้ก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของคีย์ คีย์คือการตั้งเสียงนั่นเองนะครับ เราต้องการให้มีการเสียงปุ่มมีเสียงกดไหมนะครับ การกดปุ่มเนี่ยมีเสียงกดไหม ถ้าต้องการให้เป็นคีย์ไว้ แต่ถ้าไม่ต้องการครับ ปุ่มขวาล่างจะมีหน้าที่ในการเปลี่ยน ถ้ามันขึ้นคำว่า mute แปลว่าปิดเสียง ของผมชอบให้มีเสียงครับ ให้เป็นคีย์กดให้เป็นคีย์นะครับ ขวาล่างมีหน้าที่ในการเปลี่ยน จากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันจะเข้าสู่ LIGHT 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 คือแสงนั่นเองนะครับ ตรงนี้ขอซูมดูนิดนึงอ๋อเป็นเลข 3 อยู่นะครับ ตรงนี้มันจะมีเลขแค่เลข 1 กับเลข 3 ถ้าเป็นเลข 3 เนี่ยคือการแสดงไฟเนี่ยนะครับ ก็คือ 3 วินาที การกดไฟแล้วไฟมันจะนานประมาณ 3 วินาที เราสามารถกดปุ่มขวาล่างได้เพื่อเปลี่ยนนะครับ นี่เป็นเลข 1 แล้ว พอดีมันบัง เข็มมันบังอยู่ 1 กับ 3 เราสามารถเปลี่ยนได้แค่2เลขนะครับ พอดีเข็มมันบังไม่เป็นไรเนาะ โอเค ให้ผมให้เป็น 3 แล้วกันนะครับ เรียบร้อยแล้ว ผมกดเป็น 3 แล้วนะ นี่ให้ดูข้างๆเลข 3 นะครับ คราวนี้ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ ตอนนี้มันก็จะเวียนกลับมาในส่วนของ BKK ละ กลับมาในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของเวลาในประเทศละนะครับ ตรงนี้ถ้าใครแก้ยังไม่เสร็จทีก็กดปุ่มซ้ายล่างไปได้ครับ มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมมันก็จะเลื่อนไปเหมือนเดิม ที่เคยสอนมาเมื่อสักครู่นะครับ ที่แนะนำมาเมื่อสักครู่ อ่ะกลับมาที่เดิมแล้วเห็นไหม BKK มันจะวนอย่างนี้แหละนะครับ ตอนนี้ เวลาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเวลาชั่วโมงนาทีทุกอย่างผมตั้งตามที่ผมต้องการละ ให้กดปุ่มนะครับซ้ายบนเพื่อออกครับ นี่ เข็มก็จะวิ่งไปแล้วก็ตัวเลขก็จะแสดงข้างล่าง ตอนนี้มีจุด1จุดก็คือเดือนแล้วก็วันที่นะครับ รอสักครู่นะ เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันสามารถที่จะแสดงในส่วนของ การดูพระจันทร์ได้เนี่ยรุ่นนี้ก็เลยเป็นอีกรุ่นที่ผมชอบนะผมว่ามันเจ๋งดีแล้วก็ออปชันของเขาเยอะมากๆเลยนะครับเขากดปุ่มซ้ายบน1ครั้งเพื่อดูเวลาปัจจุบัน เวลาปัจจุบันเป็นเวลา 17:11 น.กับ32 วินาทีแต่เข็มยาวเข็มสั้นอยู่ที่ประมาณ 10 นาฬิกากับอีกประมาณ11 นาทีให้ตั้งให้ตรงสักครู่นะครับ ตรงเรียบร้อยละ นี่ เข็มยาวเข็มสั้นไม่ตรงกับเลขดิจิตอลนะครับให้กดปุ่มซ้ายบนเพื่อเข้าสู่ H-set ประมาณกดประมาณ6วินาทีครับเอามาดูนะ6วินาที1 2 3 4 5 6ประมาณ6วินาทีมันจะดังติ๊ดๆแล้วมันจะขึ้นคำว่าซับ ซับตรงนี้นะครับคือการแก้เข็มด้านในตรงนี้ การแก้เข็มนะครับง่ายมากเลยคือเข็มทุกเข็มเนี่ยจะต้องชี้ไปที่ 0.00 น หรือเลข12ทั้งหมดแต่เข็มสั้นตรงนี้มันชี้ไปที่ประมาณเลข8ซึ่งผิดตำแหน่งนะครับตรงนี้ผิดตำแหน่ง ให้เรากดปุ่มขวาล่างนะครับเพื่อเลื่อนเข็ม เห็นไหมขวาล่างเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเลื่อนเข็มตามเข็มนาฬิกานะครับส่วนขวาบนจะมีหน้าที่ในการเลื่อนเข็มแบบย้อนเข็มนาฬิกา เห็นไหมฮะย้อนเข็มนี่เขาเรียกว่าย้อนเข็ม นะครับแต่ถ้าแบบนี้เรียกว่าตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่ก็กดไปเลยครับให้ไปอยู่ที่ เที่ยงตรงหรือ 0.00 นนะครับ เพื่อให้เข็มสั้นเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เอาละสักครู่นะ ทำตามไปช้าๆนะครับอย่าข้ามขั้นตอนแล้วก็ตั้งใจดูครับ ไม่ยาก อ่ะนี่ครับเห็นไหมผมว่ามันตรงแล้วนะน่าจะตรงแล้วขออีกกดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนะ อ่ะผมว่ามันตรงแล้วโอเค ให้เข็มสั้นนี้นะครับ ชี้ไปเลข12นะครับนี่คือถูกต้องแล้วจากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างครับ เพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนเข้าไปสู่ในส่วนของเห็นไหมมันจะเขียนว่า 0.00 นะครับ มันจะเข้าไปสู่ในส่วนของการแก้เข็มยาวแล้วก็เข็มสั้นคราวนี้รอสักครู่ครับดูว่าเข็มยาวเข็มสั้นอยู่ที่เลขอะไร การใช้นาฬิกา G-Shock แล้วเข็มเพี้ยนเป็นเรื่องปกตินะบางทีเรา ไปเปลี่ยนฐานมาใหม่เข็มมันอาจจะเพี้ยนได้นะครับพอเปลี่ยนฐานเสร็จเวลามันรีเซ็ตใหม่เข็มเพี้ยนตัวเลขเพี้ยนแต่เราก็สามารถที่จะแก้ได้นะครับโอเค ตอนนี้มันเข้าไปที่ในส่วนของ เข็มยาวเข็มสั้นนะครับ มันชี้ไปที่เลข 5 นาฬิกาตรงพอดีเลย เข็มสั้นอยู่ที่เลข 5 เข็มยาวอยู่ที่เลข 12 ให้เรานะครับ ตรงนี้ต้องทวนเข็ม เพราะมันอยู่ในฝั่งขวามือ ผมจะแบ่งอย่างนี้ครับ ฝั่งขวามือกับฝั่งซ้ายมือ ถ้านาฬิการุ่นไหนสามารถกดทวนเข็มได้ ผมจะกดทวนเข็มเพราะมันเร็วดีนะครับ ตรงนี้ก็กดปุ่มขวาบน ค้างไว้ นะครับ เข็มก็จะวิ่งไป เราก็รอครับ แสดงว่าขวาบนเนี่ยมันมีหน้าที่แค่ปรากฏค้างเนี่ยมันจะวิ่งไปแค่1ชั่วโมง เราก็ต้องกดหลายครั้งหน่อยนะครับ เราจะกดยาวเลยจนถึงให้เลขให้เข็มยาวเข็มสั้นเนี่ยไปอยู่ที่ 0.00 น.นะครับ กดค้างดีกว่า ทำตามไปช้าๆนะครับ แล้วก็บอกอย่างหนึ่ง ตรงนี้มีคนถามเข้ามาเยอะ ถามมาว่า หน้าจอดิจิตอลของ G-Shock สามารถที่จะเปลี่ยนสีหรือ ทำให้มันสีเข้มขึ้นได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะนาฬิกา G-Shock เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีเก่า เป็นแบบ เก่า มันสู้มันไม่เหมือนกับ Apple Watch หรือไม่เหมือนกับพวก Suunto Samsung อะไรที่ว่า สามารถปรับสีหน้าจอได้นะ G-Shock มันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆจริงๆครับ มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เข็มยาวเข็มสั้นเห็นไหมมันเลยละ ผมขอปรับให้มันตรงก่อน เห็นไหม ขวาล่างมีหน้าที่ใน ขวาล่างนะครับ จะทำให้เข็มเนี่ยวิ่งทวนเข็ม ขวาบนจะมีวิ่งตามเข็มนะครับ วิ่งตามเข็มนาฬิกา ขวาบนจะมีหน้าที่ในการทำให้เข็มยาวเข็มสั้นเนี่ยวิ่งทวนเข็มนาฬิกาทำให้ดูอีกรอบนะ เห็นนี่เขาเรียกว่าทวนเข็มนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้เรียกว่าตามเข็ม แล้วก็ กดเลยครับ ให้เข็มยาวเข็มสั้นชี้ไปที่เลข 12 เพื่อเป็นการรีเซ็ตทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้เข็มยาวเข็มสั้นนะครับ ได้รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ตรงเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่มซ้ายบนเพื่อจบครับ นี่ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเข็มยาวเข็มสั้นครับจะตรงกับเลขหรือเปล่า ส่วนนี้นะครับให้ตั้งใจดูแล้วก็ค่อยๆดู อย่าใจร้อนนะครับ คราวนี้กดปุ่มซ้ายบน1ครั้ง 17:15 น.กับ 54 วินาทีตรง ตอนนี้ตรงแล้วนะฮะ มันจะวิ่งเข้าไปที่ 17 นาฬิกากับ 16 นาทีละ เข็มยาวกับเข็มสั้นเห็นไหมเปลี่ยนละเรียบร้อย ตามวินาทีทุกอย่างตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไง ไม่ยากเลยใช่ไหม การตั้งเวลาของ GAX-100 แล้วมันก็ตั้งเหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอแนะนำไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ จะทำ สอนวิธีการตั้งเวลาแบบนี้มาให้อีกเรื่อยๆนะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่า วิธีการตั้งเนี่ยมันตั้งเหมือนกันหมด อย่าสับสน นะครับ อย่าสับสน โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ